มื้อนี้ปุ๋ยสิพามาเบิ่งศาลานั่งเล่นทรงบาหลีหลังนี้กันค่ะ เหมาะสำหรับเอาไปประดับตกแต่งเนาะค่ะ เอาไว้นั่งเล่นในสวนนะคะ ทุกคน สวยมากๆ ขนาดของศาลาหลังนี้เนาะจ้า จะอยู่ที่ 3 คูณ 2 เมตรนะคะ วัสดุที่ใช้ในการเฮ็ดศาลาเนาะจ้า จะเป็นไม้เก่าเนื้อแข็งนะคะ จะใช้เป็นไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้มะค่าแต้เนาะค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ ทุกคน ทนแดดทนฝน เหมาะสำหรับเอาไปวางไว้บริเวณสวน หรือว่าบริเวณหน้าบ้านเนาะจ้า เอาไว้นั่งรับลมเย็นๆ รับแขกก็ได้คือกันนะคะ ทุกคน ในส่วนของหลังคานะคะ จะใช้เป็นไม้ฝาเฌอร่าเนาะค่ะ สีงาช้างนะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ แล้วก็ยังมีเชิงชายเนาะค่ะ ที่ประดับตกแต่งไปด้วยไม้ฉลุลายไทยนะคะ เป็นไม้สักเด้อจ้า ศาลาหลังนี้งามบักอย่างคักเลยเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาก็คือบ่แพงเลยนะคะ แล้วทางร้านเพิ่นเนาะค่ะ ก็จะมีแถมโต๊ะกลางแบบนี้ไปให้นำพร้อมนะคะ ตอนนี้ทางร้านเพิ่นก็เฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังนี้บ่ทันได้มีเจ้าของเด้อค่ะ ไม้พื้นนี่ก็คือเป็นไม้ประดู่เด้อจ้าทุกคน แล้วก็มีบันไดไปให้นำพร้อมนะคะ มื้อที่ปุ๋ยไปถ่ายเนาะค่ะ เพิ่นประกอบบ่ทันได้แล้วนะคะ ทุกคน ทางร้านทาน้ำยากันปลวกกันมอดไปให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ในส่วนของราคาศาลานั่งเล่นทรงบาหลีหลังนี้เนาะจ้า ราคาจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะ ทุกคน ส่งฟรีเนาะจ้า ในระยะ 150 กิโลเมตรนะคะ พิกัดร้านเนาะค่ะ ชื่อว่าร้านนครค้าไม้เก่านะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านทุ่งสว่าง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดได้ศาลาหลังนี้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกคน เพิ่นออกแบบมาสวยค่ะอีหลีค่ะ พิกัดร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ